อ่ะ ก็อยู่กับผมคนเดิม วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า ช่องผมตอนนี้ครับผมนะ ก็ ขอบคุณสำหรับ สี่สิบ ซับด้วย ก็ขอให้อนาคตผมมีผู้ติดตามเยอะกว่านี้หน่อยนะ สักประมาณขอสักสองขอสักพันหนึ่งผมอยากได้รายได้แต่ไม่มีเลย <laughs> ก็คือ ก็คือว่าผมครับผมนะจะเริ่ม ไปหาอะไรทำแล้วครับผมแบบแบบไม่ใช่แบบแบบผมก็คือจะมาแบบ อาจจะแบบ คือช่องผมอะมันเป็นคลิปเล่นเกมใช่ปะล่ะคือผมก็จะขอ แบบถ้าใครแบบติดตามการเล่นเกมผมอยู่ก็ ผมจะบอกว่าอันนี้จริงผมไม่ได้เลิก cast เกมหรอกผมก็ cast อยู่นะผมก็ cast บ้าง แต่ ว่า ผมก็ผมนะก็จะแบบไปหาเรื่องอื่นทำบ้างก็ผมนะก็คือเข้าใจว่ามัน ก็คือแบบมันอยู่แต่หน้าคอมแล้วมันก็แสบมันก็จะแสบตานิดนึงครับผมนะแล้วมันก็ต้อง เนี่ยครับผมนะเพราะฉะนั้นผมจะไป จ้างเพื่อนผมมาตัดต่อคลิปกับผมนะแล้ว ก็ผมครับผมน่าจะไปหาคอนเทนต์ดีๆทำแล้วก็ ก็ หวังว่าคนติดตามจะเยอะขึ้นก็คือ ก็จะช่องมันก็จะเป็นช่องเล่นเกมอยู่แหละถ้าใครติดตามช่องเล่นเกมผมนะก็ผมก็ยังคงเล่น Roblox เล่น แบบ Roblox Friday Night สองเกมเนี้ยผมยังเล่นอยู่แต่ คือผมจะไปหาเกมอื่นเล่นบ้างก็ผมนะแล้วก็ไปหาคอนเทนต์อื่นทำบ้าง ก็ คอนเทนต์ที่ผมจะทำก็เป็นแบบเล่นกับหมา <coughs> เล่นกับหมา ต้นไม้ แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็ เล่าเรื่อง ก็ ผมยังผมจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เราเป็นยูทูบเบอร์เรายังทันก็ผมนะถ้าสมมติแบบเราแบบขี้เกียจทำอย่างเงี้ยก็แบบไม่ได้ทำมานานเลยก็อาจจะคืออนาคตอะเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะทันหรือเปล่าครับผมนะอันนี้ผมก็จะบอกว่าถ้าใครอยากเป็นยูทูบเบอร์ให้รีบทำเลยเพราะอนาคตเราอาจจะไม่มีเวลาครับผมนะก็คือ คือ คือหนึ่งปีอะช่องมันจะผุดขึ้นมาประมาณหมื่นช่องห้าหมื่นช่องแสนช่องก็ผมนะยูทูบเบอร์หน้าใหม่ก็จะผุดมาแต่ผมทำมาสองปีแล้ว ก็แบบจะผุดมาอย่างเงี้ยแหละผุดมาเรื่อยๆเกิดมาเรื่อยๆก็จะเกิดคนใหม่ๆมา คนเก่าๆก็จะตกยุคไป คนใหม่ๆก็จะเริ่มถึงสิบล้าน sub เยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย ก็บอกเลยครับผมนะว่าตอนเนี้ยถ้ามีโอกาสให้รีบทำครับผมนะ YouTube ก็ โอเค ก็ ผมจะแก้ไขช่องผมก็คือแบบ ผมก็จะแบบลงคลิปให้ดีขึ้น แล้วก็ลงคลิปให้ ถี่ขึ้นครับผมนะ ก็จะลงคลิปให้ถี่ขึ้น สัปดาห์ก็จะประมาณแบบสองสามคลิปเนาะ ไม่ก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดคลิป ไม่มีใครรู้ ก็เอาไว้เจอกัน ครั้งหน้าผมอาจจะทำคลิปไปเล่นกลับมาแล้วครับผมนะ ก็ คืออันนี้ผมกำลังลงคลิปอยู่ อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิป Friday Night ครับผมนะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้ครับผมนะ เล่นเกมอะไร แนะนำเกมอะไร ไม่ได้แนะนำเกมนะ คือเกมมาหาเอง แต่แต่ถ้าแนะนำแบบใน Roblox หรือแบบเซิร์ฟใน Minecraft เหมือนก็บอกกันมาได้ แล้วก็แบบแนะนำอนาคตครับผมนะ ผมจะเก็บเงินไปซื้อ Fall Guys แล้วมาอัดให้ทุกคนดูครับผมนะ Fall Guys ก็ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครับผมนะว่าช่องผมนั้นมีแนวทางการจะทำคอนเทนต์อะไรบ้าง ก็ ก็ เออไม่เป็นไรพูดแล้ว ก็ แล้ววันนี้ผมไปก่อนแหละบายเจอกัน